สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับสำหรับคนที่จะเช็ค User ไอ ดี Telegram ของตัวเองนะครับ วิธีการหา User ไอ ดี Telegram ของตัวเรานะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปตรงที่ Telegram ของเราได้เลยครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เอ่อก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับ วิธีการเช็ค User ไอ ดี Telegram นะมันมีหลายวิธีนะครับ แต่วิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายเลยทีเดียวนะครับครับ ให้เราเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเราก็พิมพ์คำว่า user นะครับ user info bot นะครับ bot info bot แล้วเราก็เลือกตรงนี้ครับครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ครับ จะขึ้นโชว์ให้เราเลย ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อ ไอ ดี นะครับ แล้วก็เป็นประเทศให้เราเลยนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถคัดลอกตรง ไอ ดี ตัวนี้นะครับ user ไอ ดี ของเราตัวนี้ไปใส่ไปกรอกได้เลยครับ โอเคครับ ง่ายๆครับวิดีโอนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now.